คำถามถัดไปค่ะ ไปเที่ยวที่เขาช่องกระจก ให้อาหารลิงตัวที่หนึ่ง แต่มีลิงตัวที่สองมาแย่ง สุดท้ายตัวที่หนึ่งอด เพราะแย่งสู้ตัวที่สองไม่ได้ เรากลับมาถึงกรุงเทพแล้วยังอดนึกถึงลิงตัวที่หนึ่งไม่ได้ สงสารจะทำอย่างไรดีคะ ก็ทำอย่างไรก็ไม่ได้ค่ะ เพราะยังไงยังไงไอ้ตัวที่สองมันก็มาแย่งแล้ว มันก็ต้องหัดนะคะ ที่จะอยู่แล้วก็ฝึกตัวเองให้ สามารถที่จะปกป้องสิทธิของตัวจนได้ ถ้าไม่ได้มันก็คงต้องย้ายที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นที่ไอ้ลิงตัวที่สองตามไปแย่งไม่ได้ มันชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะคะ เราสงสารมันก็จริงแต่ว่าเราจะไปแย่งแทนมันก็ไม่ได้ หรือเราจะไปป้องกันลิงตัวที่สองแม่ให้มาแย่งก็ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้อ่ะใช่ไหมคะ และดีไม่ดีมันก็อาจจะ กัดไอ้ตัวที่หนึ่งซะจนกระทั่งไอ้ตัวที่หนึ่งบาดเจ็บสาหัสไปด้วยก็ได้ ก็ถ้าเผื่อเราคิดอย่างนี้เนี่ยค่ะ เราก็ควรจะ ดูให้ดี แล้วก็ถ้าเผื่อแถวนั้นมันมีลิงมากกว่าหนึ่งตัว เราก็ควรจะให้มันเพียงพอที่มันจะกระจายกันนะคะ แล้วก็แบ่งปันกันได้ตามสมควร แต่ว่าถ้าเผื่อเราไปคิดว่าโอ้สงสารลิงตัวที่หนึ่งนะ แต่เราเองเราก็ไม่มีปัญญาที่จะแย่ง กันตัวที่สองได้ มันก็ต้องเป็นไปตามอย่างนั้นแหละนะคะ มี คนถามต่อไปว่าเมื่อก่อนได้รับแจกพระพุทธรูปและพระเครื่องมา ตอนนี้ไม่อยากสะสมจะแจกไปเท่าที่แจกได้ จะต้องคำนึงถึงอะไรในการแจก เราก็ดูค่ะ คนที่เขาเอาไปบูชา หรือเขาไปมีกำลังใจว่าเขามีพระอันนี้แล้ว เขารู้สึกว่า อบอุ่น หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคุ้มครองเขาเราก็แจกเข้าไป หรือถ้าจะให้ดีนะคะ เราก็เอาไปถวายตามวัดนะคะ ที่ท่านมีเป็นอะไรเก็บเอาไว้ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครอยากได้ ท่านก็พิจารณาให้ไปตามสมควร แต่ก็ไม่ควรจะเอาไปที่เขาเอาไปเช่ากัน หรือเขาเอาไปอะไรทำเหมือนอย่างกับว่าเป็นวัตถุอันนึง ซึ่ง มันเป็นการหาเงินหาทองอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนอย่างกับว่าเราไม่ได้เคารพพระ ถึงจะเป็นพระเครื่องก็เถอะนะคะ ทีนี้คำถามถัดไปค่ะ หนูสงสัยมานานแล้วว่าตักบาตรให้บิดามารดาญาติมิตรท่านจะได้รับบุญหรือไม่ ได้สิคะเพราะว่า ใจของเราใจของทุกสิ่งมีชีวิตที่มีใจครองเนี่ยค่ะมันเป็นพลังเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นพลังเนี่ยมันก็จะเป็นคลื่นพอเราคิดถึงบอกว่า วันนี้เราจะทำบุญให้พ่อแม่ญาติพี่น้องนะเพราะอาจจะเป็นวันครบรอบวันตายหรืออะไรที่เราเอามารวมกันมันอยู่ใกล้ๆกันนะคะ พอเราคิดอย่างนี้เนี่ยค่ะไอ้ความคิดของเราที่เป็นพลังเนี่ยมันเป็นคลื่นไปแล้วแล้วมันก็จะไปกระทบใจของพวกนี้ เขาก็จะรับรู้แล้วค่ะแล้วพอตอนที่เราใส่บาตรเนี่ยเราก็จะนึกถึงเราไม่เอ่ยชื่อเนี่ยเพียงแค่เรานึกเนี่ย มันก็จะไปกระตุ้นเขาแล้วให้เขารู้ว่าอ๋อนี่เรานึกถึงเขานะเขาก็จะมาเตรียมรับ หรืออย่างที่เราบอกว่าทำไม ถ้าเผื่อเราตั้งใจทำบุญถึงพ่อแม่เนี่ยไม่ใช่ว่าอ๋อวันนี้ถึงวันตายพ่อแม่เพราะฉะนั้นก็ทำบุญทำบุญไปแต่เรานึกนะ พ่อเราชอบ แกงส้ม แล้วก็แม่เราก็ชอบ น้ำพริกนะคะแล้วเราก็ไปสรรหาไอ้สิ่งที่เขาชอบมาทำ พอเขารู้เนี่ยเขาก็ชื่นใจเหมือนอย่างกับว่า ถ้าเกิดเราทำตามธรรมดาเนี่ยอาจจะทำของที่เขาไม่ได้ชอบใจก็ได้เขาก็ มันก็ยังนึกถึงเรานะแต่เขาก็ไม่ได้ชื่นชมเป็นพิเศษแต่พอเขาเห็นรายละเอียดอย่างนี้เขาอ๋อนี่นะเราก็ตายมาตั้งหลายปีแล้วเขายังจำได้เขายังอะไรมันก็ชื่นใจเหมือนอย่างกับเราเนี่ยค่ะสมัยก่อนนั้น เรามีอะไรถ้าพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องไปถึงเอาของไปให้เขาถึงจะชื่นใจแล้วเราก็ได้เห็นด้วยตาเราก็ถึงรู้นะคะ ตอนนี้มันมี โทรศัพท์เราก็สมมุติเราไป ญี่ปุ่นมาแล้วเราก็ได้ซื้อลูกพลับสดๆมานะคะแล้วเรารู้ว่าแม่เราชอบลูกพลับแล้วก็โทรถึงเขาบอกแม่จ๋าเนี่ยได้ซื้อลูกพลับสดๆมานะจะแช่ตู้เย็นไว้แล้วเดี๋ยวพอวันเสาร์เนี่ยก็จะไปหาแม่ที่ต่างจังหวัดเขาก็ชื่นใจแล้วเขายังไม่ได้เห็นลูกพลับเลยนะคะแต่เพียงเขาได้ฟังเราเนี่ยเขาก็ชื่นใจแล้วและถ้าเผื่อบังเอิญมันมีเหตุเราเกิดอุบัติเหตุรถชนตายหรือเป็นอะไรไม่ได้ไป แต่เขาก็ชื่นใจแล้ว ก็เหมือนอย่างกับที่เราทำบุญตักบาตรเนี่ยค่ะ ทำไมเขาถึงจะได้บุญก็เขาชื่นใจเขารู้ เพราะว่าใจที่เป็นความคิดเนี่ยค่ะมันเป็นคลื่นไปสัมผัสกันได้แล้ว มันทำนองนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยค่ะและบางคนก็สงสัยว่าถ้าเขาตายไปเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ยก็อาจจะไปเกิดใหม่ถึงเขาเกิดใหม่อีใจอันเนี้ยมันเหมือนซิมของมือถือค่ะมือถือมันแตกมันตกน้ำไปแล้วเสียไปแล้วเราไปซื้อมือถือใหม่มาแล้วเราก็เอาซิมอันนี้ใส่เข้าไปทุกอย่างที่อยู่ใน ซิมอันเก่าอันนี้ค่ะมันก็จะอยู่ในเครื่องใหม่เพราะฉะนั้นถึงเขาจะไปเกิดใหม่แล้วเขาจำไม่ได้เขาไม่รู้ว่าเรากับเขาเคยเป็นพ่อแม่ลูกกันหรืออะไรนะคะแต่ใจเขาเนี่ยค่ะยังระลึกถึงพวกนี้ได้เพราะอีสัญญาอีอะไรมันอยู่ในนี้หมดไงคะ เพราะฉะนั้นทำไปค่ะไม่ต้องไปห่วงไม่ต้องไปเสียดายว่าไปถามครูบาอาจารย์ว่าหรือคนที่มีตาทิพย์ว่าเฮ้ยเขายังอยู่อย่างนั้นหรือว่าเขาไปเกิดแล้วแล้วจะไปทำทำไมเสียของเปล่าๆนะคะทำไปเถอะค่ะเพราะว่าคลื่นมันถึงกัน และอย่างพระพุทธเจ้าเองท่านปรินิพพานไปตั้งนานแล้วแต่ใจของท่านที่เป็นพลังรู้อันเนี้ยยังอยู่ในจักรวาลนี้อยู่และเคยไหมคะที่บางทีเราทุกข์มากๆเราสวดมนต์แล้วเราก็กราบขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเราบางทีเราจะรู้สึกขนลุกแล้วก็ปีตินั่นแหละค่ะท่านรับทราบและท่านก็แผ่เมตตามาถึงเราทำให้เราเกิดความรู้ว่าท่านรับทราบแล้วนะไม่ใช่เป็นความบังเอิญค่ะ ถ้าเราศึกษาเรื่องของพลังนะคะและเราเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์อย่างมากเลยแต่เป็นวิทยาศาสตร์ระดับ นาโนมิเตอร์ ไอ้ที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์อะไรเนี่ยระดับกิโลเมตรระดับมหภาคนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้เนี่ยก็เลยเข้าใจว่าพุทธศาสนาเนี่ยงมงายแล้วก็เป็นความเชื่อที่ไม่มีหลักฐานไม่มีความจริงแต่ถ้าเกิดเราเรียนอย่างสมัยนี้ที่เรารู้ว่าตาเราเห็นภาพยังไงเราก็ทำกล้องถ่ายรูปขึ้นมาและเดี๋ยวนี้กล้องถ่ายรูปมันยิ่งทำได้ละเอียดถี่ถ้วน มันก็ถ่ายเห็นที่เราบอกว่าเห็นดวง เทพดวงมารอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ เราก็อาจจะแปลผิดแปลถูกแต่ว่า จริงไอ้เลนส์ของกล้องถ่ายรูปในมือถือเนี่ยมันสามารถเห็นของได้มากกว่าตาเราที่เห็นได้ และสัตว์แต่ละอันมันก็เห็นไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นสัตว์บางตัวเนี่ยมันเห็นอะไรมากกว่าเราแต่มันพูดบอกเราไม่ได้เราก็เลยที่บอกหมาหอนเนี่ยมันเห็นผีมันเห็นได้จริงๆนะคะมันเห็นคนแปลกหน้ามันก็แต่มันไม่เห่าไงเพราะมันรู้ว่านี่ไม่เหมือนคนถ้าคนมันเห่าแต่ถ้าไอ้นี่มันหอน <laughs> แล้วเราก็แปลโอ้ยผีมาผีมา เนี่ยค่ะคือ พระพุทธเจ้าเองเนี่ยท่านก็เห็นอะไรเยอะแยะมากมายกว่าที่เราเห็นแต่ท่านก็ไม่พูดนะคะ จนกระทั่งพระโมคคัลลาเนี่ยท่านสามารถที่ท่านจะมีฤทธิ์ที่จะไปที่ตรงโน้นตรงนี้แล้วท่านก็มาบอกกล่าวท่านไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ไปจักรวาลโน้นจักรวาลนี้ แล้วท่านก็มาเล่าถวายพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็ถามว่าพระพุทธเจ้าเคยเห็นไหมพระพุทธเจ้าก็เลยบอกชาวบ้านที่นั่งฟังอยู่ด้วยว่านี่เพราะมี สักขีพยานแล้วนะเพราะโมคคัลลาเห็นและทุกคนก็รู้ว่าสิ่งที่โมคคัลลาเห็นเนี่ยมันต้องมีจริงๆเราถึงกล้าพูดว่าเราก็เคยเห็นแต่ก่อนหน้าเนี่ยเราพูดไม่ได้เพราะไม่มีใครที่จะมายืนยันเป็นสักขีพยานเราอย่างโมคคัลลาถ้าเราพูดมันก็จะกลายเป็นว่า คนที่เชื่อเราเนี่ย เชื่อด้วยงมงายด้วยฤทธิเดชคนที่ไม่เชื่อก็จะบาปกรรมเพราะว่าประมาทล่วงเกินเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้หรือท่านเห็นอะไรที่เราไม่เห็นเนี่ยค่ะท่านถึงไม่พูดไงค่ะเพราะว่าที่ท่านไม่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเพราะท่านไม่แน่ใจแต่ท่านไม่อยากให้เราได้บาป แต่ถ้าเผื่อมี เหมือนอย่างท่านพระอาจารย์มั่นเนี่ยค่ะพอลูกศิษย์รุ่นแรกๆเนี่ยอย่างหลวงปู่ชอบอย่างหลวงปู่ตื้อเนี่ยท่านก็จะมีฤทธิ์มีเดชอย่างเงี้ยคล้ายๆพระโมคคัลลาอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่าน มีเทวดามีพรหมลงมาฟังท่านเนี่ยท่านก็จะถามว่าใครเห็นอะไรบ้างไหมพวกนี้ก็จะบอกโอ้ย สว่างไปหมดเลยแล้วพอดูเนี่ยเทวดามากันเต็ม ชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นนี้แสงสว่างจะน้อยกว่าชั้นนี้พรหมจะโอ้สว่างมากมายยังกับกลางวันเลยแต่ไอเราหูกระตาตามไม้ไผ่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะคะเนี่ยท่านพระอาจารย์มั่นท่านหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดทุกคนปฏิบัติแล้วก็เป็นสักขีพยานให้เราอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถพูดได้แต่ถ้าเผื่อเราไม่มีเลยแล้วเราพูดขึ้นมามันก็จะกลายเป็นว่านี่เราสอนอะไรเลอะเทอะเหลวไหล มันเป็นอย่างนี้ค่ะท่านถึงพระพุทธเจ้าถึงบอกนะคะบอกว่าสิ่งที่ท่านเอามาสอนเนี่ยเท่ากับใบไม้กำมือเดียวอะแต่ไอ้สิ่งที่ท่านรู้เนี่ยมันเหมือนป่าประดู่ลายทั้งป่าใบไม้เต็มป่าเนี่ยนะคะถ้าใครตั้งใจปฏิบัติเนี่ยก็จะรู้ก็จะเห็นแล้วก็จะพูดกันได้แต่ถ้าเผื่อมันไม่รู้ไม่เห็นพูดไปเนี่ยมันก็จะเหมือนคล้ายๆกับว่าสำแดงอิทธิฤทธิ์แล้วก็มันก็ไม่ดี พระพุทธศาสนาไม่ใช่เรื่องของฤทธิเดชเป็นเรื่องของความจริงที่พิสูจน์ได้แล้วก็เห็นได้สัมผัสได้นะคะ ตรงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นที่สงสัยนะคะว่าตักบาตรให้บิดามารดาญาติมิตรเนี่ยจะได้รับไหมไม่ต้องสงสัยค่ะและถ้าเกิดเราสังเกตดีๆบางทีขณะที่เราตักเนี่ยเราจะรู้สึกปีติขนลุกหรือบางที ถ้าเกิดเป็นคนไหนที่สนิทกับเราแล้วเราจำได้อย่างเป็นต้นว่าแม่เราเนี่ยเขาชอบใส่น้ำอบไทยแล้วก็จะได้กลิ่นน้ำอบไทยนะคะหรือ เรายังไม่มีตาทิพย์หูทิพย์อะค่ะแต่มันก็จะมีอะไรที่ทำให้เราสังหรณ์ใจว่าหรือมั่นใจว่าอ๋อญาติคนนี้รู้นะเขามาแล้ว และเราก็จะได้ชื่นใจมั่นใจค่ะ